สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาฟุตฟิต for File ภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะ ภาษาอังกฤษวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า duty นะคะ duty เนี่ย duty นะคะ ก็คืออ่านว่า duty ตัว d u ออก d ควบ u นะคะ duty duty แปลว่าภาระหรือหน้าที่นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสัญญากับตัวเองนะคะ Do not give up ก็คือหมายความว่าห้ามยอมแพ้หรือห้ามยกเลิกเด็ดขาดนะคะ ในความหมายนะคะ ถ้าเป็นในความหมายของ duty นะคะ ก่อนที่จะไปพบกับความหมาย ก็จะมี duty เนี่ยนะคะ เป็นคำนาม มีทั้งเอกพจน์ แล้วก็พหูพจน์ค่ะ ถ้าเป็นเอกพจน์นะคะ ก็จะเป็น duty แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ อ่านว่า duties นะคะ ในความหมาย the meaning of duty is what you do in your job or in everyday life หมายความว่าสิ่งที่เธอทำในงานของเธอ แล้วก็ทำมันทุกวันนั่นก็คือภาระหน้าที่นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะตัวอย่างประโยคนะคะ ว่าฉันมีหน้าที่อะไรนะคะ I have a duty to earn money for my family หมายความว่าฉันมีหน้าที่ที่จะหาเงินสำหรับครอบครัวของฉันนะคะ Students have a duty to learn and practice นักเรียนมีหน้าที่ที่เรียนหนังสือและฝึกฝนอบรมนะคะ Engineer has a duty to maintain machine หมายความว่าวิศวกรนะคะ มีหน้าที่ที่จะบำรุงรักษาเครื่องจักรค่ะ ในความหมายที่เป็นการกำลังปฏิบัติหน้าที่จะบอกว่า on duty นะคะ on duty เช่น The security guard is on duty all day หมายความว่ายามรักษาความปลอดภัยนี่นะคะกำลังปฏิบัติงานนะคะ ปฏิบัติงานทั้งวันนะคะ The teachers are on duty at school หมายความว่าคุณครูนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียน Some nurse are on duty all night พยาบาลนะคะ ก็ปฏิบัติหน้าที่ทั้งคืนเลย ต่อไปนะคะ สไลด์แบบแมนนวลนะ ถ้าจะบอกว่าเราปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว เราจะใช้คำว่า off duty นะคะ เช่น When I am off duty I go to market เมื่อฉันปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว หรือฉันเลิกงานแล้ว ฉันก็ไปที่ตลาดนะคะ She plays game when she is off duty ในที่นี้นะคะกริยาเติม s เมื่อประธานเป็น she นะคะ บุคคลที่ 3 She plays game when she is off duty เธอเล่นเกมเมื่อเธอปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะคะMark goes to hill because he is off duty Mark เนี่ยไปที่เนินเขานะ เพราะว่าเขาเนี่ยปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะคะ ในความหมายของเราก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า duty free บ่อยๆนะคะ duty free เนี่ยแปลว่า that you can bring into the country without paying money in tax to the government ก็คือว่าอะไรก็ตามที่เรานำเข้าประเทศได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินที่เป็นภาษีเนี่ยนะคะให้กับรัฐบาล เขาก็เรียกว่า duty free นะคะ อย่างเช่น duty free cosmetics duty free bags นะคะขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ do not give up ฝึกทุกวันนะคะ เก่งขึ้นทุกวัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ